อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆท,ที่เราทำความดีแต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความราบรอนนั่นถือว่าเราใช้นี่กรรมเข้าไปชาตินี้เราไม่ได้ทำเขาใช่ก่อนเราคงทำเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนนี้ก็ไปตามอจิยาัยใครเขาจะดา่าเราก็เฉยยิ้มเพราะเราไม่ได้มีโอกาสใช้นี่แล้วใครเขาจะดินทาาเราก็ยิ้มเขาเขาจะแปลงแกล้งก็าชางตั้งหน้าตั้งตาทำความดีท่านนอกจะนั่นก็มีจิตน้อมในความไม่ตาย ว่าโอ๋หนอคนทั้งหลายเหล่านี้ทำไมจะิงโงงออย่างนี้ถ้าเขาด่าเราล้วก็เราด่าตอบเขาจะมีความสุขหรือความทุกข์เราเป็นมิตรกับเขาเขามีความสุขเพราะเรากับเขารักกันแต่ว่าถ้าเขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรู แต่ว่าตัวเขาเหล่านั้นเขาจะมีความสุขไหมเขาก็มีความทุกข์เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเขาจะต้องระวงอันตรายที่เราจะทํากับเขานั่น,นแสดงว่าเขาสร้างความทุกข์ของเขาเองคนเลวกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าการประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่น บางทีคนอื่นยังไม่คิดว่าจะทําอันตรายเขาแต่เขาคิดเขาคิดว่าคนเราเอ่คนที่เขาด่าไว้เขาว่าไว้เขานินทาไว้เขากลั่นแกล้งไว้จะทำอันตรายกับเขาคนประเภทนี้ใจของเขาไม่มีความสุข